ติดตามข่าวเช้า Workpoint กันต่อนะคุณผู้ชมฮะก็เมื่อวานเนี้ยเป็นวันหยุดวันแรกใช่ไหม
ค่ะ
หยุดยาว หก วันก็ดูเหมือนว่าการเมืองก็จะนิ่งๆนะครับ
อืม
ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรเป็นพิเศษ เดี๋ยวต้องรอหลังจากนู่นน่ะหลังจากหยุดยาว หก วันเนี่ยเริ่มตั้งแต่ สาม สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยจะมีความเคลื่อนไหวที่ต้องจับตา แต่ทีนี้ มีความเคลื่อนไหวเมื่อคืนที่ Facebook ของคุณชูวิทย์
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าคุณชูวิทย์เนี่ยโพสต์เนี่ย ยังไม่รู้ว่า เป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องรอดูว่าทางเพื่อไทยหรือว่าคนที่ใกล้ชิดคุณทักษิณเนี่ยจะออกมา ตอบโต้ยังไงเพราะคุณชูวิทย์เนี่ยโพสต์เหมือนไปรู้อะไรมา
อืม
เหมือนไปรู้อะไรมานี่
เก <chuckles>
สั้นๆไม่ได้ยาวหรอก สัญญาณอันตรายเนี่ยเกมพลิกเนี่ยทักษิณถอยยกเลิกกลับไทย สถานการณ์เปลี่ยน
อ่า
อ่า
โพสต์ตอนกลางคืนในช่วงที่หลายคนหลับไปแล้วตื่นมางงเลยจ้า
ครับ เกมพลิกทักษิณถอยยกเลิกกลับไทยสถานการณ์เปลี่ยนนะครับ ทีนี้นอกจากโพสต์แล้วก็ยังไปคอมเมนต์เพิ่มนะฮะคอมเมนต์ในโพสต์ตัวเองเนี่ยนะ โดยบอกว่าเนี่ยสัญญาณอันตรายเกินคาดเดา อ่าอะไรคือสัญญาณอันตรายเกินคาดเดา
อืม
และยังมีบทเพลงโอ้โห บทเพลงเป็นเนื้อเพลงไว้ใจ ของคุณอำพลลำพูน
เพราะรักจึงยอมทุกอย่าง
ครับ
เพราะก็คิดว่ายังเข้าใจ
เอาหยกร้องให้จบเลย
ทุกครั้งที่เธอห่างหาย ยังไว้จะโอ้โหแล้วมันจะไม่จบอ่ะพี่
อ่า บทเพลงดังฮะเออ ก็คือสุดท้ายเนี่ยคือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บเจียนตาย
โดนเธอทำเจ็บช้ำจนตายจุดอ่อนจากการที่ไว้
เอาละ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 
ใจ อ่ะ
ภาพภาพช่วยตัดมาตรงนี้เลย
เอาละเอาละอ่าอ่า อ่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่าอ่า
เอาอีกทีหนึ่ง
อะไรอ่ะพี่
อืม
เอาเอาเอาแบบเมื่อกี้เลย
อะไรอ่ะพี่เพิ่มก่อนเดี๋ยวยกตอบ
สุดท้ายคือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บเจียนตาย
โดนเธอทำเจ็บช้ำจนตายจุดอ่อนจากการที่ไว้ ใจ
เออนะ
เหินแล้วอ่ะตอนนี้เสียงมันเหิน
เออ ยุง่ายนะ
อืมอืมอืม
อ่ะทำไม
ยุขึ้นยุขึ้นยุขึ้น
เออทำไมเนี่ยคุณชูวิทย์ถึงได้โพสต์บทเพลงนี้
ค่ะ
อืม
เหมือนกับว่าประหนึ่งว่าเนี่ยใครไปไว้ใจใครแล้วก็ผิดหวังเสียใจเจ็บเจียนตาย
อ่า อืม อืม
เนี่ยใครไปไว้ใจใครอะไรยังไง
ค่ะ
นี่นะฮะ ก็ยังเป็นปริศนาอยู่เออโพสต์ให้ตีความอีกแล้วนะครับแต่ที่ชัดคือบอกว่าคุณทักษิณถอย
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าทางฝ่ายคุณทักษิณเนี่ยจะเดี๋ยวจะว่ายังไง
เดี๋ยว
ฮะ
คำตอบเนี่ยมีอยู่ที่คุณจตุพรพรหมพันธ์
เหรอ
แต่ว่าคุณ คุณบรรจงเนี่ยว่าไปก่อน
คุณจตุพร
คำข้อสงสัยที่คุณบรรจงพูดเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ อ่า
ว่าทำไมคุณทักษิณไม่มา
อ่า
คำตอบอยู่ที่คุณจตุพรพรหมพันธ์เมื่อวานนี้มาออก
แต่คุณจตุ
รู้
รายการ
พรพูดก่อนที่คุณชูวิทย์จะโพสต์
อ่าใช่
อ่า
อ่า
ใช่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 
คุณจตุพรเนี่ยก่อนหน้านี้บอกว่าเนี่ยฟังหูไว้หูนะเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยพูดหลายรอบแล้ว
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ว่าจะกลับแล้วก็ไม่กลับ
เมื่อวานนี้มาพูดกับที่คุยทะลุดราม่า
อืม
เปิดเผยเลย
ครับ
และบอกเหตุด้วยว่าทำไมคุณทักษิณไม่กลับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ไปที่ข่าวนี้ก่อน
อ่าอ่ะจากคุณชูวิทย์
อ่า
ผมพาไปที่ ท้องสนามหลวงเมื่อวานก็มี การทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลนะครับเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสีหน้าเรียบเฉยไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ นี่นะครับ ส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับเนี่ย ก็ปฏิเสธที่จะตอบอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นข่าว ว่าพลังประชารัฐเนี่ยจะไปร่วมรัฐบาลเพื่อไทย ข่าวเรื่องของดิวลับฮ่องกงอะไรต่างๆนะครับมีการส่งตัวแทนไปคุยหรือเปล่านะก็ไม่ตอบท่าทีในการโหวตนายกครั้งหน้าเป็นไงก็ไม่ตอบนะครับ ร่วมงานกับเพื่อไทยหรือเปล่าก็ไม่ตอบ
อืม <laughs>
แล้วจะไปถามทำไมมันเยอะขนาดนี้
ฮะ
ถามอะไรก็ไม่ตอบไปถามอะไรเยอะแยะขนาดนี้
เพื่อ เพื่อตอบไง
เสียเวลาเปล่าๆเออ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินอย่างเดียวนะไม่ตอบอะไร ส่วนอีกคนหนึ่งครับคุณอนุทินชาญวีรกูลคือเมื่อวานเนี่ยมีรัฐมนตรีไปกันเยอะ
ครับ
แล้วก็เจอใครก็ถามคนนั้นแหละนะครับคุณหนูอนุทินครับ ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะ นี่ข่าวที่คุณชูวิทย์บอกว่าเนี่ย ภูมิใจไทยเนี่ยจะได้เป็นแกนในการตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทยแล้วก็มีพลังประชารัฐอะไรเนี่ยนะครับ ก็ไม่ตอบนะฮะก็ก็ปฏิเสธที่จะตอบ แต่ว่ามีคนหนึ่งตอบฮะ
ใครครับ
ค่ะ
คุณธนกรวังบุญคงชนะ
อ๋อ
อ๋อ
รัฐมนตรีประจำสำนัก
อืมๆๆ
คือถ้ามีการคุยกันก่อนมันคงผ่านนะครับ
นายกในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินี่คนนี้นะ
ในทางการเมืองแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าทุกฝ่าย
ก็พูดถึงนะครับเรื่องดีลการตั้งรัฐบาล
ก็จะต้องมีการหารือกันก่อนนอกรอบนะครับแล้วก็
โดยบอกว่าการเมืองก็ต้องว่ากันไปตามระบบ
แล้วก็ทุกอย่างคงจะจะเรียบร้อยนะครับ
เชื่อว่าจะได้นายกรัฐมนตรีในเร็ววันนี้ เพราะทุกวันนี้มันรอไม่ได้นะ
ยืน ยืนยันนะว่า
แล้วถามว่าเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยเขาประสานมาที่รวมไทยสร้างชาติหรือเปล่า
คือถ้ามีก้าวไกลเราก็ ไม่สนับสนุนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า
คุณธนกรบอกผมไม่ทราบผมไม่ได้อยู่ในกระบวนการเจรจาเป็นเรื่องของหัวหน้ากับเลขาธิการพรรค
พรรคก้าวไกลมีนโยบายแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยืนยันอย่างชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ คือถ้ามีการคุยกันก่อนมันคงผ่านนะครับ
ถามว่าจุดยืนของรวมไทยสร้างชาติชัดเจน
ในทางการเมืองแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าทุกฝ่าย
ว่าถ้ามีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลจะไม่โหวตให้หรือใช่หรือไม่
ก็จะต้องมีการหารือกันก่อนนอกรอบนะครับแล้วก็
คุณธนกรบอกว่าถ้ายังมีก้าวไกลอยู่ก็ไม่สนับสนุนนะครับ
แล้วก็ทุกอย่างคงจะจะเรียบร้อย นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับเพื่อไทยเนี่ยอันนี้เนี่ยไม่มีปัญหา
ยืน ยืนยันนะว่า
ค่ะ
หมายความว่าเนี่ยร่วมงานกับเพื่อไทยได้
คือถ้ามีก้าวไกลเราก็ ไม่สนับสนุนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า
ไม่มีปัญหาอะไร ถ้ายึดประโยชน์ประเทศชาติเป็นหลักก็ไปด้วยกันได้ทั้งหมดนั่นแหละ
พรรคก้าวไกลมีนโยบายแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยืนยันอย่างชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวลองฟังหน่อย
คือถ้ามีการคุยกันก่อนคือถ้ามีการคุยกันก่อนมันคงผ่านนะครับในทางการเมืองแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าทุกฝ่าย ก็จะต้องมีการหารือกันก่อนนอกรอบนะครับแล้วก็ แล้วก็ทุกอย่างคงจะจะเรียบร้อยนะครับ
จุดยืนของพรรคยังชัดเจนเหมือนเดิมไหมคะว่าถ้ามีก้าวไกลไม่โหวตให้
ยืน ยืนยันนะว่าคือถ้ามีก้าวไกลเราก็ไม่สนับสนุนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า พรรคก้าวไกลมีนโยบายแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยืนยันอย่างชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ คือถ้ามีการคุยกัน
ส่วนอีกคนหนึ่งคุณณัฐวุฒิใสเกื้อผอ.ครอบครัวเพื่อไทยโพสต์แสดงความเห็นผ่าน Facebook บอกถ้าพรรคเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลข้ามขั้วนะมีคนพูดว่าต้องถามณัฐวุฒิให้ชัด ว่ามีหรือไม่มีลุงที่นิ่งเพราะรู้เห็นว่าเพื่อไทยก้าวไกลเขาคุยกันอยู่เลยเฝ้าดูหวังว่าจะหาทางออกร่วมกันได้ผมเป็นแม่ทัพคนหนึ่งบนเวทีหาเสียงพูดไว้ทุกเวทีชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาไม่เอาลุงวันนั้นแบบนี้วันนี้ก็เช่นนั้นครับเออนี่นะครับคุณณัฐวุฒิใสเกื้อ
ค่ะ
อาจากณัฐวุฒิไปที่ อดีตคนเคยรัก
คนเคยรัก
อ่า
อดีตคนเคยรักอดีตคนเคยทุ่มเทให้ทุกอย่าง กับคุณทักษิณ นะครับแม้แต่ชีวิต ก็จะยอมตายแทนได้
โอ้โห
สุดท้ายคือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บเจียนตาย
นี่กำลังบิ้วมาเรื่อง
อันนี้เพลงนี้ก็เข้ากันกับเขาด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
นี่กำลังบิ้วมาเนี่ยก็ไปเรื่องเพลงนะมันก็เลยตั้งหลักก่อน
เออ อีกนิดเดียวหยกอีกนิดเดียว
ครับ
ทำไมคะ
นะ อีกนิดเดียวมันจะเข้าคีย์แล้ว เออ
<laughs> พี่
เหมือนมัน ขึ้นขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง
พี่
เดี๋ยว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 
ขึ้น
ไม่ใช่หยก
ฮะ
เดี๋ยว
ร้องเพลงหลบลิขสิทธิ์
อ๋อ
เดี๋ยวมาฟังจตุพรก่อน
เดี๋ยวโดนเรียกเก็บตังค์
โอเคเข้าใจละ
เอ อจะฟังไหมเนี่ย
เอาฟังฟัง
อ่ะฟังนะ
เออ
เมื่อวานนี้คุณจตุพรพรหมพันธ์มาในรายการทะลุยคุยทะลุดราม่ากับคุณปอเปี๊ยะ นี่นะครับผมเนี่ยตั้งหลักจะถาม ถามมาตั้งนานแล้วจะถามว่าทำไมคุณจตุพรรู้ได้ไงว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่มานะครับคุณตู่นี่บอกเลยบอกว่าผมเนี่ยหมายถึงเขาเนี่ยนะ
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยเคยอยู่กับคุณทักษิณร่วมเป็นร่วมตายเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านอย่างที่ว่านี้มาตลอดเลยมีอะไรก็ให้คำแนะนำตลอด
อืม
นะฮะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะครับยอมถวายชีวิตให้ว่าอย่างนั้นในอดีตนะ
อ่าครับ
แต่ตอนนี้เปลี่ยนจากคนที่เคยรักมาเป็นคนที่ไม่รักแล้วเพราะว่า
อืม
เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ปฏิบัติตามคำพูด
อืม
คุณจตุพรเนี่ยบอกว่าใช้คำว่าตบัดสัตว์กับผมเนี่ยหลายครั้ง
เออ
นะฮะหลายครั้งและก็เชื่อแน่เลยว่าเนี่ยคุณทักษิณที่ประกาศว่าจะกลับมาประเทศไทยในวันที่สิบสิงหาคมนี้ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อเพราะผมเคยได้ยินคุณทักษิณพูดอย่างนี้มาแล้วยี่สิบครั้ง
อืม
แล้วก็ไม่เคยปฏิบัติตามคำพูดแม้แต่ครั้งเดียว คุณตู่เนี่ยจตุพรบอกเลยเมื่อวานนี้ไม่เชื่อนะครับสาเหตุที่ไม่เชื่อคุณตู่นี่บอกอย่างนี้ ให้สังเกต ให้สังเกตบอกว่าก่อนที่จะถึงวันที่สิบมีการพูดจานะครับถึงการเดินทางกลับมาเนี่ยแบบในทางบวก เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยเดินทางกลับมาปั๊บขณะนี้มีเจ้าที่ฝ่ายไทยนะครับเตรียมการต้อนรับนะครับพอถึงสนามบินนี่นะครับเอาตัวไปพาตัวไปไปแจ้งความนะครับไปเขาเรียกว่าพิมพ์ลายมือที่สน.ดอนเมืองจากนั้นก็มีเจ้าที่มารับและก็ส่งสารส่งสารสารสิบเก้าเข้าเข้าเรือนจำ
ครับ อืม
อันนี้มันพูดแบบบวกดูแล้วสวยงามไม่มีปัญหาอะไรคุณตู่นี่บอกว่าแต่เวลาเอาตัวเข้าไปเรือนจำปั๊บเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
อะไรจะเกิดขึ้นตรงนี้คือสิ่งสำคัญนะครับสิ่งสำคัญคือตรงนี้ข้างในคุณตู่นี่บอกว่าผมเนี่ยเคยเข้าคุกมาแล้วหลายครั้งไม่รู้ว่ากี่ปีต่อกี่ปีนะครับเห็นคนในคุกเนี่ยนะครับเนี่ยเจอสภาพแบบนี้คือนอกคุกกับในคุกไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณตู่ฟันธงว่าคุณทักษิณอาจจะกลัวความตาย
อ๋อ
กลัวเรื่องความไม่ปลอดภัย
อืม
นี่นะฮะ
เวลาอยู่ในคุก
กลัวเรื่องความไม่ปลอดภัย
อืม
หลังจากอยู่ในเรือนจำแล้ว
อืม
นะครับจะเกิดอะไรขึ้นคนข้างนอกไม่รู้
อ่า
ก็เลยเนี่ยตัดสินใจจะไม่มาซึ่งตัวเขาเชื่อเชื่อห้าสิบ
อืม
ห้าสิบยังไงก็ไม่มาแน่ๆว่าอย่างนั้น
ครับ
อืม
นี่เมื่อวานฟันธงเลยนะครับและก็นำมาสู่การโพสต์ของคุณ
อ่า
ชูวิทย์เมื่อคืนนี้
ตกลงเชื่อห้าสิบห้าสิบหรือฟันธง
เอาฟันธงเลยยังไงไม่มา
หรือ
เอาฟันธงต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
หรือว่าเมื่อวานคุณชูวิทย์ดูรายการที่พี่แป๊ะถามคุณตู่จตุพร
ไม่ มันจะใช่ก็เปล่าก็ไม่รู้
แล้วคุณชูวิทย์ก็เอาข้อมูลนี้ไปโพสต์
เออเนี่ยคุณตู่นะ <laughs> จตุพรเนี่ยนะบอกว่ายังไงยังไงเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าผมรู้จักคุณทักษิณดี
เหรอ เออ
เออเนี่ยนะฮะจากคนเคยรักคนเคยที่จะให้แม้แต่ชีวิตแต่ตอนนี้ผมไม่ให้แล้ว
ครับ
ถอยตัวออกมา
อืม
ค่ะ
นี่นะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยไม่เคยปฏิบัติตามคำพูดกับเขาเลยเขาบอกแบบเนี้ย
อ๋อ
นี่
เออ เออ
เออ
ค่ะอ่ะก็เรื่องดีลลับดีลอะไรแบบนี้นะคะ คือตอนนี้เรากำลังพูดถึงการกลับมาของคุณทักษิณเป็นหลักอะเนาะอ่ะค่ะ
นิดเดียว เมื่อวานนี้ผมถามคุณจตุพรนะ อ่านะถามในลึกๆบอกว่า
ครับ
นี่ว่าว่าคุณแป๊ะพี่แป๊ะดูสินะครับคนที่เคยเกลียดก่อนหน้านี้นะกปปสเนี่ยออกมาพูดหรือยังเออนี่เขาตั้งข้อสังเกตไง
อืม
อืม
เขาบอกว่าเหมือนกับว่าถูกหลอกตอนนี้คุณทักษิณถูกหลอกให้กลับเข้าประเทศเพื่อจะไปสู่ความตายเออ
เหรอ อ๋อก็เพราะว่าก็มีข่าวคุณคุณสนธิลิ้มทองกุลก็บอกว่าก็อะไรนะ
ก็เพิ่งออกมาบอกว่าอ่ะก็ไม่เป็นไรก็ก็รับได้นะเดินทางมาก็เข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย
เออ เห็นแล้วว่า
ครับ
อะไรประมาณนี้
รักสถาบันอ่าแล้วก็
เออเนี่ยฮะ
อืม
มีมีใครอีกนะ ใครอีกนะพี่แป๊ะ
ฮะคุณสุเทพไงก็ที่บอกไงเนี่ย เอาประมาณนี้นะเอาประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ดูต่อเอาฟังฟังคุณตู่จตุพรหน่อย
ครับ
รวมไทยสร้างชาติ
สรุปเป็นห่วงหรือไม่อยากให้กลับคะถามแทนใจหลายคนชาวเน็ตเขาถามมา
คือ คือผมผมเองผมเชื่อว่าถ้าท่านนายกทักษิณเข้ามาจริงเนี่ย
ค่ะ
นะครับไอ้ที่ตกลงกันมาทั้งหมดเนี่ย นะครับที่คิดวางแผนกันเนี่ยแต่ว่าแต่ผมบอกว่าไม่เป็นตามที่ท่านพูดหรอกตามที่ท่านคิด
ล่ม ที่ตกลงมาคือล่ม
เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา
อืม
สรุปเป็นห่วงหรือไม่อยาก
ครับ
อ่าคุณบรรจงว่าไงอ่ะเออนี่ใช่ไหม
อ่ะ ผมก็ฟังหูไว้หูอ่ะ
เอออืม
เออ ไม่ว่าจะเป็น
เพราะว่าหูข้างหนึ่งไม่ได้ยินอยู่แล้วมันก็ถูกอยู่แล้วฟังหูไว้หู
<laughs> อันนี้อันนี้เรื่องจริง
อุ้ยอุ้ยแรงโอ้
เอาเรื่องจริงมาพูดเดี๋ยวเออ คือหมายว่าทั้งฝั่งของคุณทักษิณเนี่ยก็ฟังฟัง
อืม
อืม
ฟังหูไว้หูก่อน
ครับครับ
ฝั่งของคุณจตุพรผมก็ฟังหูไว้หู
อืม
เออก็ไม่รู้ว่าใครข้อมูลเป็นไงพูดจริงไม่จริง
อืม
ของคุณชูวิทย์นี่ ฟังหูไว้สองหูเลย
<laughs>
เพราะบางทีแบบดูแบบ บางทีข้อมูลมันดูแบบ
ดูแบบว่า multiverse มากอะนะ
เออ
ทีนี้ก็ต้องรอฟังจากคุณอุ๊งอิ๊งนะเพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งเป็นการเปิดเป็นคนเปิดเรื่องนี้
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องดูว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะพูดเรื่องนี้อย่างไรแต่ว่าพ่อจะกลับมาหรือไม่กลับมา
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะก็ต้องรอฟังจากเพื่อไทยเขา
ค่ะอ่ะก็ก็เออก็มีเหตุผลหลายอย่างในการที่จะวิเคราะห์ว่าทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้นะเพราะว่าไม่จะคู่ที่นึกไม่ออกก็คือบิ๊กบัง
อืม
บิ๊กบังก็บอกว่าเออก็ถือเป็นคุณกับประเทศชาติที่คุณทักษิณจะเดินทางกลับมาคุณสนธิเองเนี่ยที่ตอนนั้นก็เขาเขาเคยมีประเด็นกันยาวนานนะนะ
อืม
พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นคนที่ปฏิวัติ
เออ
ยึดอำนาจจากคุณทักษิณ
ครับ
เมื่อปีสี่เก้า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ฮะ
ก็เป็นที่น่าแปลกใจของหลายคนว่าโอ้คนที่เคยอยู่ฝั่งตรงข้ามคุณทักษิณก็กลับมาชื่นชมยินดีในการกลับมาในครั้งนี้ปรากฏเมื่อคืนคุณชูวิทย์โพสต์เลยไม่กลับนะคะทีนี้เรื่องดีลเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องถามก้าวไกลว่าก้าวไกลเขาคิดยังไงกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะว่าเนี่ยเพื่อไทยเขามีดีลลับมีซุปเปอร์ดีลอะไรแบบนี้คุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรเนี่ยก็บอกว่าดีลลับข่าวลือเนี่ยผมไม่เคยสนใจเลยนะลักษณะก็คือ ให้ความไว้ใจว่าแบบนี้นะคะคือเมื่อทำงานกันเป็นทีมเนี่ยผมก็จะเชื่อใจไม่หวั่นไหวต่อให้สุดท้ายจะถูกหลอกถูกหักหลังถูกมองว่าโง่จนถูกชิงทุกสิ่งทุกอย่างไปแต่สิ่งที่จะชิงไปไม่ได้เลยคือความซื่อตรงและเกียรติภูมิเดินไปไหนก็เดินคอตั้งหลังตรงกล้าสู้หน้าทุกคนดังนั้นไม่ต้องมาสมมุติถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้แล้วมาถามเลยครับเชื่อใจภาคีแปดพรรคร่วมมิเคยเสื่อมคลายไม่เคยระแวงจุดยืนยังซื่อตรงทุกย่างก้าวอยู่ในลู่เคารพเชื่อใจเพื่อนร่วมทีมขอให้กำลังใจเพื่อนในภาคีแปดพรรคร่วมทุกคนอยู่เสมอแต่ถ้าสุดท้ายภารกิจมันต้องล้มเหลวเพราะถูกหักหลังจริงๆก็ยังดีกว่าการที่ล้มเหลวเพราะความไม่เชื่อใจกันเองภายในทีมการล้มเหลวการถูกหักหลังคนที่ทรยศวันข้างหน้ามีแต่จะดาวดิ้นสิ้นอนาคตส่วนคนที่ซื่อตรงยังไงก็จะมีมือของผู้คนช่วยดึงช่วยพยุงให้ลุกขึ้นสู้ต่ออย่างองอาจ อืมค่ะ
อืม ส่วน บุคคลคนหนึ่งที่ปรากฏตัวไปพบคุณทักษิณที่ฮ่องกงแล้วก็ตั้งคำถามว่าไปทำอะไรนะฮะนี่ ปอปลา คุณประพัฒน์โพธสุทน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเป็นเลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนา นะฮะ ก็ปรากฏตัวไปเจอคุณทักษิณฮ่องกงที่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่เป็นวันคล้ายวันเกิดคุณทักษิณนะนะนะครับทีนี้ นักข่าวก็ไปเจอกับทางหัวหน้าพรรคก็คือคุณท็อปวราวุฒิศิลปอาชา ก็ถามว่าเนี่ยเป็นคนส่งไปหรือเปล่าเนี่ยส่งคุณประพัฒน์เนี่ยไปคุยกับคุณทักษิณหรือเปล่านะครับคุณวราวุฒิบอกผมไม่รู้เลยเออมาเห็นภาพก็ตามสื่อนี่แหละนะครับแต่ก็ทางคุณประพัฒน์กับคุณทักษิณเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันมานานสามสิบกว่าปีแล้วเออสนิทกันมั่นใจว่าการไปอวยพรวันเกิดเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองคุณท็อปวราวุฒิว่าแบบนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าเป็นเรื่องที่แปลกใจไหมจริงๆต้องเรียนว่าท่านประพัฒน์แล้วก็ท่านนายกทักษิณนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันมาเรียกว่าสามสิบกว่าปีแล้วนะครับแล้วก็มีความสนิทชิดเชื้อกันมาโดยตลอดดังนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าการที่ไปอวยพรวันเกิดหรือว่าไปพบกันนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องการเมืองแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้ามีอะไรขึ้นมานั้นเนี่ยผมเองนะครับคงต้องเป็นคนพิจารณาก่อนนะครับแล้วก็ยืนยันว่าคงไปเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้ไปในฐานะเลขาธิการพรรคหรือว่าอะไรทั้งนั้น
อ่านี่นะครับ คุณประพัฒน์นี่ก็ตอนนี้เนี่ยยังรักษาการรัฐมนตรีช่วยอยู่นะ
ค่ะ
ครับ
ช่วยเกษตรเนี่ยนะฮะแล้วก็ เป็นเลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนาไปฮ่องกง
ครับ
เออไม่รู้ว่าไปแบบ ลาราชการไปหรือเปล่า
เขาบอกเขาลาเรียบร้อยแล้ว
ลาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อ่า
ค่ะ เอาล่ะทีนี้คุณผู้ชมก็หมุดหมายที่แน่นอนนะคือเรื่องการกลับของคุณทักษิณกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วนะแต่ว่าหมุดหมายที่แน่นอนคือวันที่สี่สิงหาคมนี้ที่จะมีการประชุมสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะก็จับตาดูที่พรรคเพื่อไทยว่าเขาจะมีการประชุมก่อนหน้าที่จะมีการโหวตหรือไม่อย่างไรนะคะปรากฏว่าทางพรรคเพื่อไทยเขาบอกช่วงสุดสัปดาห์นี้จะยังไม่มีการนัดหารือเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลกับแปดพรรคร่วมนะคะเพราะว่าแกนนำหลายคนเนี่ยติดภารกิจกันในพื้นที่ก็คาดว่าน่าจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหรือว่าหนึ่งสิงหาคมนะคะที่เขาจะมีการมาคุยกันก่อนที่จะถึงวันโหวตเลือกนะคะก็แล้วแต่สถานการณ์แต่ทุกประเด็นที่หารือคือต้องได้ข้อยุติก่อนยังไงก็ต้องก่อนวันที่สองสิงหาคม
ครับ
นั่นเองนะคะ
ครับ ส่วนเย็นวันนี้ เย็นวันนี้แยกอโศกห้าโมงเย็นโดยคุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดนัดชุมนุมนะฮะ เริ่มเดินขบวนที่แยกอโศกห้าโมงเย็นมุ่งหน้าสู่แยกราชประสงค์แล้วจะไปแปลตัวอักษรปริศนาร่วมกัน
ครับ
โดยเขาบอกมีอาสาสมัครร่วมแปลอักษร ห้าพัน คนเต็มพื้นที่แยกราชประสงค์ ครั้งก่อนเนี่ยแปลอักษรเป็นตัวคอควาย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
วันนี้เดี๋ยวรอดูเขาบอกว่าเนี่ยจะเป็นตัวอักษรปริศนา ซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร
ครับ
อืม
อ่า
อันนี้ของเก่า
อันนี้ของของครั้งก่อน
ค่ะ
อืม
เอา
คอควาย
คอควายย่อมาจาก
คิดสิคิด
อื
ต้องรีบพูดก่อน
แต่วันนี้ไม่รู้ตัวอะไร วันนี้อาจจะมีอีกตัวหนึ่ง
อืม
นะให้ให้ให้เดาเล่นพี่แป๊ะว่าตัวอะไรอ่ะ
อืม
วิเคราะห์
อ่ะ
วิเคราะห์สถานการณ์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขำแตกอย่าอย่าเพื่อถามผมเลยเออผมขำแตก
เหรอ อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ครับ
เออ
อ่ะวันนี้เข้าเมืองก็วางแผนการเดินทางด้วยนะคะบางคนยังไม่ได้ออกต่างจังหวัด
ถนนว่างๆวันนี้ว่างๆกรุงเทพมันหยุด
อ่าผมว่าผมว่าวันนี้นะผมเดานะ หอหีบ
วิ
ฮะ
ย่อมาจาก
เออผมเดาว่าหอหีบอ่ะ
เออ
เอาหวยเอาพรุ่งนี้หวยเอาแต่ของวันหวยออก
เออ
เออ
เออใช่ใช่
เออ
ไม่ใช่แล้วพี่แล้วก็จะไปชุมนุมกันด้วยหอหีบทำไมเราเออ
คุณคุณหยกมาช่วยได้ทันพอดีนะ
ครับ
เออ